สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ โอ้ถอยไปถึงไหมเนี่ย โอ้เย็บเย็บ เย็บหัวหน้าเย็บเย็บ พอ โอ้ ดินแห้งดีแล้ว นายแมคโครคันสีเขียวไปไหน ฮะ เดินไปข้างในแล้วบ่ เดินไปเลยบ่ ฮะ เดินไปทางไหน บ่ โอ้ เดินไปเมื่อไหร่ ไปแต่เช้าเลยนะ ปาด เอาน้ำส้มมากินไหม เอามา2 ขวดเด้อ เอามาให้เหลาน้อยด้วย ให้พี่เหลาด้วย เจ้าบ่อทองครับโอ้ดินแห้งดีเว้ย แจ๋วเลย ดันสบายเลยครับแบบนี้ โอ้ เรา ขาสั้นครับเหยียบคลัตช์ไม่ถึง กลัวสายเกียร์ขาดมากเลยเนี่ย ตรงนี้แหละนี่ ปูก่อนปูก่อน เลยเลยเลย เลยเลยเลย โอ้ เดินหน้าไปเดินหน้าไป เทตรงนี้แหละ เดินหน้าไป เอกเอกเอก เอก โอ้เทเลย ปูทางก่อนครับ ดินแห้งดีอยู่ดิล่ะ อู้แจ๋วเลยอ่ะ ใครขับวะเนี่ย ทอทงหรือว่าน้องจอย ปูทางนี่แหละแล้วปูทางก่อน แจ๋ว เฮ้ย เหมือนจะมีดินเปียกมาด้วยดินี่ ว้ายดินเปียกตัวนี้ ตายเลย <laughs> จัดชูโรยหน้า โอ้ ไอเราก็นึกว่าแห้งหมด มีลื่นแน่เลยแบบนี้ โอ้ยตายแล้ว วางสนุกเจ้าของอีกแล้ว มีลื่นแน่นอนเลยแบบเนี้ย ผมว่าถอยมาจากนู่นดีกว่า ตรงนี้มันหักจ้อโพดครับ มันน่าจะถอยยากหน่อย โอ้เรียบร้อยเลยเจอดินเปียกครับ ไม่ไหวเลย เดี๋ยวผมจะโบกให้น้องนนท์ถอยตูดมาครับ ถ้าถอยมาจากนู่นอ่ะมันหักตรงนี้มันง่ายกว่า เอาดินนี้มาใส่หน่อยแล้ว เลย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  นู่นโบกไปนู่นแหละ ไปข้างในเลย ไปได้ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยถ้าถอยมาจากเนี่ยจังหวะเลี้ยวมันดีกว่า ถ้าเอาหัวมาเนี่ยมันจ้อโพดนี่ ไปเหยียบไปเหยียบไปเลย ไป เออ อ้าว ทำไมไม่ถอยไปนู่นเลยอ่ะ นั่นน่ะ <laughs> มันมีดินเปียกผสมมาด้วยครับ มันไม่ใช่แห้งทั้งหมด เอา ไอ้ต้ม ไหนว่าไปสระแก้วต้ม เอา น้องจอย ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ดิน ตอนนี้ดินน่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยว รอให้จานชูมาแต่งนะครับ แต่งข้าง แต่งข้างนี่สโลปข้างนี่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเอาดินเข้าให้พอก่อน อู้ลื่นแล้วนะ ฝั่งนู้นก็พอครับ ฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ดูเหมือนจะขาด ตรงนั้นนิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ เราต้องแต่งสโลปให้มันดูดีครับ ให้มันสวย โอ้โห โว้ ตัวธงไปไม่รอดครับ เรียบร้อย ลื่นครับ ทำงานยากครับช่วงนี้ ดินยังไม่แห้งดีครับ ไอเราดูว่ามีแห้งมาแต่ว่าที่ไหนได้ มันมีดินเปียกผสมมาด้วยครับ พอเทไปตอนรถไถดันถึงจะรู้ครับ เรียบร้อยเลยทีนี้ วางสนุกตัวเองเลย จันดิดเดินเข้าไปข้างในแล้วครับ หน้างานข้างในนู่น โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม